สวัสดีค่ะ วันนี้มากับ สาม วิธีเติมพลังแบบไม่ต้องเติมนะคะ ด้วยงบ ศูนย์ บาทเพียงเท่านั้น เราไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยกับเรื่องนี้นะคะ แถมคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ย ก็เป็นคอนเทนต์ฟรีด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็เป็นเนื้อหาที่น่าไปลงเรียนคอร์สมาเนาะนะคะ วันนี้นะ วันนี้ก็มาแบบเย็นๆบ้างนะคะ เผื่อว่าจะมีเพื่อนๆที่สะดวกมาฟังตอนเย็นนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ยินอะไรเอ่อได้ยินเสียงชัด ภาพชัดก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เห็นหัวใจตึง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 แล้วนะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เห็น เอ่อ ว่าใครเข้ามานะคะ ดังนั้นสามารถทักทายเข้ามาสวัสดีกันเข้ามาได้นะคะ นี่น่าจะได้รู้เนาะ โอเค เอ่อ วิธีการที่เราเติมพลังเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเจอวิธีการเติมพลังมาหลากหลายรูปแบบใช่ไหม อาจจะไปเจอว่ามีคนอื่นคอยเติมให้ มีคนแบบเชียร์เรา มีคนให้กำลังใจเรา แล้วเราก็มีพลังมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยนีน่าได้ไปค้นพบเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือว่าเราเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องเติมพลังนะคะ เราไม่ต้องเติมพลังเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพลังมันอยู่ข้างในเราในในข้างในนี้ของเราเองนะคะ มีอยู่แล้ว มีแบบไม่ต้องเติม มีแบบมีแบบ natural เลยนะคะ เหมือนกับเวลาที่เราเกิดมาแบบตอนที่เราเป็นเด็กๆเนาะ เราก็แบบมีพลังของเรามาอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราก็ถ้าเราบอกว่าเราแบบเชื่อมั่นในธรรมชาติใช่ไหม เราบอกว่าธรรมชาติมีพลังใช่ไหมคะ จริงๆร่างกายจิตใจของเราเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาจากธรรมชาติใช่ไหมคะ ดินน้ำลมไฟก็อยู่ข้างในตัวเราหมดแล้วใช่ไหม เสียงชัดเลยนีน่าขอบคุณค่ะพีทใช่ไหม เห็นมาแบบกดไลค์เมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลย ไปแอบดูของช่องพีทมาแบบโอ้โหภาพสวยงามมากเลย <laughs> นะคะ อ่ะ มานะคะนีน่าก็จะต่อ เออ นั่นแหละค่ะ ถ้าเรารู้อย่างแรกเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเราลึกๆอ่ะมีพลังนะ เราก็จะใช้วิธีการที่จะเพิ่มพลังโดยการที่เราอาจจะไม่ต้องคอยเติมเข้าไปหรือว่าคอยเพิ่มเข้าไปจนมันแน่นอยู่ตลอดเนาะ ซึ่งข้อแรกนะคะที่น่าจะบอกก็คือว่าการที่เราเนี่ยรู้จักวิธีการที่จะสะท้อนอารมณ์ตัวเองหรือว่าอยู่กับอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นการค่อยๆเอาพลังมาชนกันแล้วก็ลบลบลบไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ทำให้พลังที่มันเป็นพลังส่วนเกินเนี่ยมันหายไปสะท้อนออกอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราทำงานมาเหนื่อยมากเจอเรื่องราวมาเยอะมากนะคะ แล้วเราก็แบบโหเสียงในหัวก็แบบบ่นใหญ่เลยนะแบบข้างในนี่แบบเด็กน้อยข้างในนี่เขาไม่ไหวเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบบ่นนู่นบ่นนี่ไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่นะคะ ก็ลองฟังเขาดูลองไม่ต้องไปเบรกเขาไปห้ามเขาหรือว่าบอกว่ามันถูกมันผิดมันควรหรือไม่ควรมันดีหรือไม่ดีนะคะ ก็วางสิ่งเหล่านั้นไปแล้วเราก็ลองฟังดูซิว่าข้างในเนี่ยเขากำลังพูดอะไรกับเราอยู่นะ สวัสดีค่ะพี่เนเน่ โอเคนะคะ แล้วเราก็ลองฟังดูว่าข้างในเนี่ยเขาพูดอะไรอยู่ เขาบ่นอะไรอยู่ ฟังไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มได้ยินแล้วว่าว่าเรื่องที่เราบ่นหรือว่าเรื่องที่เรากำลังพูดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มาจากความรู้สึกเดียวกัน แล้วลองจับความรู้สึกนั้นซิ พอเราจับความรู้สึกนั้นได้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเค นี่มันเป็นความรู้สึกรำคาญนะรำคาญนะรำคาญนะอะไรอย่างเงี้ย พอเราจับได้แล้วอ๋อมันคือความรู้สึกรำคาญ หรือบางทีมันคือความรู้สึกหงุดหงิด หรือบางทีมันคือความรู้สึกโกรธนะคะ เราก็ให้สะท้อนอารมณ์เข้าไปเลยว่าอ๋อนี่ฉันกำลังรู้สึกรำคาญใช่ไหม นี่ฉันกำลังรู้สึกโกรธใช่ไหม นี่ฉันกำลังรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมนะคะ พอเราเห็นอารมณ์ขึ้นมาแบบนี้แล้วเราสะท้อน สะท้อน สะท้อน สะท้อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ อารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆเบาลง เบาลงนะคะ อารมณ์ส่วนเกินที่พอมัน ออกไป พอมันหมดไปแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าถึงพลังของเราได้ พลังที่เป็นพลังสะอาดที่มันมีอยู่ข้างในเนาะ มีอยู่แล้วทุกคนเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็มาข้อแรกพี่เนเน่มาทันข้อแรกพอดีเลยนะคะ นีน่าพูดถึงเรื่องของ การที่เราจะสามารถใช้พลังของเราได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเติมหรือว่ารับจากคนที่มีพลังเพียงอย่างเดียว หรือว่าพยายามบิวตัวเองขึ้นมา เพราะว่าจริงๆถ้าเรารู้หลักการว่าทุกๆคนน่ะมีพลังอยู่แล้ว มีพลังผ่านดินน้ำลมไฟในร่างกายของเราที่เป็นธรรมชาติอยู่ภายในเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเติมอะไรนะคะ เราแค่ไปสะท้อนอารมณ์ส่วนเกินออก รู้ตัวว่าเรามีอารมณ์อะไร แล้วเราก็รู้ตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะระบายอารมณ์ส่วนเกินออกไปจนเข้าถึงพลังงานที่สำคัญพลังงานที่มีค่าแบบไม่สิ้นสุดที่อยู่ภายในได้เนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแรกนะคะ อืม เนาะ ใครเคยใช้วิธีนี้กันบ้าง ใครไม่เคยใช้เลย ไม่รู้จักเลยก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อ่ะ ข้อสองนะคะก็คือการสัมผัสค่ะ การสัมผัสเนาะ การสัมผัสเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่เราจะต้องสัมผัสตัวเองใช่ไหม เราโตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องแบบกอดใช่ไหม หรือว่าจับมือคนอื่น หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้พลังขึ้นมาแบบอยากกอดคนอื่น อยากกอดคุณครูเพื่อที่จะเพิ่มพลังขึ้นมา หรือว่าอยากกอดคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารัก เพื่อที่จะเพิ่มพลังขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่อันที่จริงเนี่ยการที่เราสัมผัสตัวเอง หรือว่าการที่เรากอดตัวเองอ่ะมันก็สามารถเพิ่มพลังได้เช่นกันนะ เคยเห็นไหมใครเคยดูแบบ it's okay to not be okay ไหมคะ เขามีการกอดตัวเองแบบนี้ หรือว่าที่เรียกว่า butterfly hug ใช่ไหม แล้วก็แตะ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 แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นการที่ระบายเรื่องราวที่มันน่ากลัวออกไปเนี่ย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกปลอดภัย ได้รู้สึกมีพลังด้วยนะคะ การทำ butterfly hug เนี่ยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านี้น่าจะมาเล่าให้ฟังจริงๆ มันเป็นแบบ เอ่อการรักษาแบบ post traumatic stress นะคะสำหรับคนที่อย่างบางคนเขาเคยไปเจอเรื่องราวแบบสงครามมาไปเจอเรื่องราวที่มันรุนแรงแล้วมันแบบคาใจมากแล้วมันไม่สามารถจะเอาเรื่องราวเหล่านั้นออกไปจากชีวิตได้เลยแล้วมันทำให้สมองเนี่ยมันเกิดความเครียดอยู่ตลอดแล้วสมองก็ไม่สามารถเอาเคมีหรือความเครียดตรงนั้นออกไปได้ดังนั้นน่ะเขาก็จะ ใช้เอ่อ พี เอ็ม ดี ดี เนี่ยนะคะก็แบบการบำบัดแบบ พี เอ็ม ดี ดี คือการแบบแตะจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวานะคะหรือว่าการทำ Butterfly Hug เนี่ยก็เป็นหนึ่งในท่าที่จะรักษา post traumatic stress หรือว่าความเครียดเหล่านี้ได้นะเออก็อธิบายไปยาวนะคะสรุปง่ายๆแบบพื้นฐานไปก่อนก็คือว่าให้เราเนี่ยรู้จักที่จะแบบแตะตัวเองบ้างวันหนึ่งเนาะเหนื่อยๆก็กอดตัวเองบ้างไม่ต้องรอให้ใครกอดนะคะเราก็แบบกอดตัวเองให้กำลังใจตัวเองได้เลยเนาะสวัสดีนะคะกอย่า <laughs> รูปรับปริญญาน่ารักมากเลย <laughs> นะคะพี่ก็กอดตัวเองแล้วตัวเองขอบคุณตัวเองเยี่ยมมากเลยค่ะพี่เนเน่ใช่เนี่ยบางทีอะเวลาที่เรากำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนาะเวลาเจออะไรที่มันแบบ แบบมันเป็นเรื่องใหม่อะมันมันมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเรา เออเราจะใช้พลังงานที่ไหนอะเหมือนแบบว่า จรวดกำลังจะพุ่งขึ้นไปแล้วเราไม่มีเชื้อเพลิงใช่ไหมมันก็แฟดแฟดแฟดอย่างเงี้ย ขึ้นไม่ได้เลยเนาะเออดังนั้นการที่เราเติมพลังให้กับตัวเองกอดตัวเองแบบนี้หรือบางคนชอบตรงนี้ก็ได้นะหรือบางคนจะเกี่ยวเป็น butterfly แบบนี้แล้วก็แตะไปที่กลางหน้าอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอืมทำแบบนี้ก็จะเป็นการเติมพลังหรือว่าการสัมผัสในรูปแบบที่แบบบีบนวดแบบไม่ต้องรีบให้หายเมื่อยไม่ต้องรีบให้มันหายเจ็บหายปวดแต่ว่า ให้ความแบบเมตตากับร่างกายให้ความขอบคุณว่าเออเนี่ยร่างกายเขาดูแลเรามาตั้งกี่ปีนะเขาอุตส่าห์แบบเขาทำเขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยเรียกร้องเลย ร่างกายเราเนี่ยนะคะเขาเสียสละเพื่อเราตั้งแต่เกิดเลยเขาแบบไม่ค่อยมีปากมีเสียงอะ ซึ่งถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าโอเคเราเนี่ยจะกลับมาดูแลตัวเองเราจะกลับมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองเนี่ยเราก็กลับมากอดเขากลับมาดูแลนวดนวดนวดเขาบ้างนะคะเขาก็จะมีกำลังใจมีพลังมาช่วยส่งเสริมพลังให้กับเราเนาะอวัยวะในร่างกายเราเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นกำลังเกื้อหนุนให้เรามีพลังมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยนะคะอ่ะโอเคข้อที่สามนะคะก็คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยนะข้อสามเนี่ยแต่ว่าคนโดยส่วนมากอะทำแบบไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันใช้การฝึกฝนภายในค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ใช้แบบพลังในตัวที่จะเลือกทำสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะสู้กับความควรความต้องในสังคมค่อนข้างเยอะนะนั่นก็คือการมี space ค่ะ space คืออะไร space คือการให้พื้นที่ปลอดภัยกับตัวเองนะคะ การให้พื้นที่ปลอดภัยกับตัวเองเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยบางคนเคยเจอเนาะว่าเวลาตัวเองมีพลังบางคนเรียกว่าพลังลบๆใช่ไหมคะพลังอิจฉาเปรียบเทียบไม่พึงพอใจหงุดหงิดโกรธรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามีพลังเหล่านี้แล้วเราออกไปเจอคนข้างนอกใช่ไหมแล้วคนข้างนอกก็บางทีเขาก็ไม่พร้อมที่จะเข้าใจเราอ่ะเขาก็แบบต่อว่าเราบ้างหงุดหงิดไม่พึงพอใจอะไรกับสิ่งที่เราทำบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรายิ่งไปเจอสถานการณ์แบบนั้นบ่อยๆอ่ะมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกต่อต้านอารมณ์ตัวเองแล้วก็ไม่ชอบตัวเองมากขึ้นดังนั้นการที่เราเนี่ย แบ่งเวลาแล้วก็เซตบริเวณเอาไว้เป็นบริเวณส่วนตัวหรือว่าที่เรียกว่า space เนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับอารมณ์ที่มันไม่ไม่ไหวไม่พร้อมของเราได้เนาะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากพอที่จะไปสะท้อนนะคะหรือว่าไปสัมผัสตัวเองเนาะเพราะบางทีเราไปยืนอยู่ในพื้นที่สาธารณะเนาะเราจะมาแบบเออฉันกำลังหงุดหงิดอยู่หงุดหงิดอยู่อะไรเงี้ยบางทีมันก็ถูกสิ่ง เอ่อเขาเรียกอะไรสิ่งกระตุ้นรอบข้างเนี่ยทำให้เราเสียสมาธิได้เหมือนกันใช่ไหมคะหรือว่าบางทีถ้าเราจะแบบไปยืนกอดตัวเอง butterfly hug แล้วน้ำตาไหลอยู่ <laughs> คนก็คงจะไม่เข้าใจแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าในระยะยาวเนี่ยเราไม่ค่อยอยากทำเพราะเดี๋ยวคนจะว่าเราแปลกอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นการที่เรามีขอบเขตเราการที่เรามีพื้นที่ที่เราจะอยู่กับตัวเองได้นะคะโดยเฉพาะเวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราไม่ไหวเวลาที่เรามีอารมณ์ที่บางคนเขาก็เรียกว่ามันเป็นอารมณ์ลบๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอารมณ์ทางธรรมชาติอะเนาะ ที่มันขึ้นมาเนี่ยค่ะเราก็จะได้มีเวลาที่จะสามารถอยู่กับมันได้สักหน่อยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ อารมณ์เนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เรา โอเคในระยะยาวอะเราสามารถที่จะตบตบตบมันทำให้อารมณ์อะมันค่อยๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้แต่ว่าการที่เราแบบไปควบคุมแล้วก็บอกว่าแบบอารมณ์อันนี้มันลบหรือว่าอารมณ์อันนี้มันบวก การที่เราคิดแบบนี้บางทีมันก็ทำให้เราปวดหัวได้เหมือนกันทำให้เราเครียดได้หรือว่ามันเกิดเป็นการกดหรือเก็บสะสมไว้ทำให้มันไปปวดตามร่างกายหรือว่าอาจจะเป็นการกดเพื่อจะไประเบิดในสักวันนะคะ ซึ่งจริงๆแบบนี้นีน่าไม่ค่อยเชียร์นะส่วนตัวก็คือนีน่าค่อนข้างที่จะเคยใช้มาแล้วทั้งสองวิธีนะคะก็คือแบบว่าพยายามที่จะคิดบวกพยายามที่จะเป็น positive แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะอารมณ์มันเป็นเรื่องธรรมชาติอะมันขึ้นมาเป็นธรรมชาติเพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ในแต่ละอารมณ์อะมันมีความหมายของตัวมันเองเพื่อที่จะส่งสัญญาณบอกเราอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราพอจะรับฟังเขาได้ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงไม่ว่าเขาจะเป็นอารมณ์แบบไหนเนี่ยเราก็รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะเมตตาให้กับเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบช่วยให้เราเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์แบบผ่อนคลายแล้วก็เข้าใจตัวเองเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างจะไม่ได้เป็นในลักษณะที่แบบเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็ไประเบิดหรือเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็ไปปวดตามร่างกายหรือว่าบางทีเวลาพูดสื่อสารกับใครก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเรา ไม่สามารถที่จะรับฟังอารมณ์ความรู้สึกของเขาได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะ อืม มันก็ คือมันก็มีหลายวิธีเนาะ แต่นี่นะค่อนข้างเชียร์ให้แบบ เออ รับรู้ความรู้สึกในทุกๆอย่าง แล้วก็ยอมรับความรู้สึกในทุกๆด้านนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ก็ทั้งสามข้อนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะท้อนนะ การข้อแรกเลยเพิ่มพลังด้วยการสะท้อน สะท้อนอารมณ์ พูดไปที่อารมณ์ อ๋อ ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันรู้สึกโกรธ ฉันรู้สึกไม่สบายใจอะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ มันก็จะทำให้อารมณ์ที่หนักๆมันออกไป แบบสะท้อน สะท้อนเหมือนมีกระจกอะ ช่วยมีกระจกให้อารมณ์เหล่านี้มันกระเด็นออกไป แล้วเราก็จะค่อยๆเจอพลังงานที่มันซ่อนอยู่เป็นพลังงานอันทรงคุณค่าอยู่ข้างในลึกขึ้นนะคะ นี่คือการสะท้อน